มาพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองห้าหกห้า นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะครับ ราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ
ครับ ได้เป็นไพ่สามดาบนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์เองนะครับก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องเคร่งเครียดนะครับ ที่ต้องตัดสินใจนะครับพยายามระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะครับอาจจะมีความขัดแย้งอาจจะมีเรื่องที่ บาดหมางกับใครได้นะครับก็ต้องระวังนะครับ อ่ะมาดูซิว่างานของชาวราศีกุมภ์เป็นเช่นไร นะครับ เอ่อมันกุมจริงๆเลยครับเนี่ยนะครับมือกุมหัวเลยนะครับเพราะนั้น เก้าดาบครับเพราะนั้นงานของชาวราศีกุมภ์อาจจะเป็นงานที่ยากนะครับงานที่เกิดปัญหา นะครับ โครงการต่างๆอาจจะ เกิดความเสียหายนะครับเพราะนั้นก็ อาจจะมีปัญหาในเรื่องงานอาจจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องงานด้วยนะครับอย่างเช่นตกงานย้ายงานนะครับเพราะนั้นก็ขอให้รอบคอบขอให้ลองคิดสร้างสรรค์ลองหาหนทางแปลกๆใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหา นะครับอย่าคิดว่า วิธีแก้ปัญหามีทางเดียว นะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะปวดหัวมากกับธุรกิจในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นก็ลอง ลองหาสินค้าใหม่ลองมองหาคู่ค้าคนใหม่นะครับ หาเส้นทางใหม่ๆมันก็อาจจะทำให้คุณรอดปลอดภัยได้นะครับมาดูการเงินบ้างนะครับการเงินขึ้นมาเป็นหกถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเงินก็ ถือว่าการเงินดี ซึ่งมาจากเรื่องของการได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับหรือการเงินได้มาจากเรื่อง มาจากคนที่รู้จักมาจากกิจการ มาจากการงานที่เราคุ้นเคยความรู้เก่าๆความสามารถเดิมๆพวกนี้นะครับเอามาปัดฝุ่นเอามาหาเงินได้ บางคนนะครับอาจจะต้องเสียเงินในเรื่องของการไปช่วยเหลือ คนอื่นนะครับอย่างเช่นช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเครือญาตินะครับ แต่ มันก็ได้มาก็คือความสุขใจ นะครับ คราวนี้ถ้ามองในเรื่องของ ความรักนะครับ
ครับ
ชาวราศีกุมภ์เองในช่วงนี้นะครับได้ไพ่ เดอะมูนนะครับอาจจะถูกหลอกอาจจะถูกใส่ความนะครับอาจจะเกิดความเจ็บปวดนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นรักใครก็ขอให้รอบคอบขอให้ดูดีๆนะครับว่า เขาเนี่ย เหมาะกับเราหรือเปล่าอย่าดึงดันอย่าดันทุลังถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือมันไม่ดี นะครับเพราะคุณกำลังเดินทางในเส้นทางที่ผิด นะครับ อ่ะนะครับชาวราศีกุมเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างไรนะครับขึ้นมาเป็นหกไม้เท้าครับก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงใครที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกุมนะครับ ขึ้นมาเป็นหนึ่งดาบครับ ก็หนึ่งดาบก็บอกถึงเรื่องของความอดทนความพยายามนะครับการ ทุ่มเทการแก้ปัญหาการสู้ชีวิตนะครับอย่ายอมแพ้ครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความเพียรพยายามนะครับ
โอเคครับ ก็ จบไปสำหรับราศีกุมภ์นะครับ
ครับ